แม่จ๋ากำลังเล่นกับบอนนี่อยู่ แต่ข้างนอกเมื่อกี้หันไปเห็น จีโน่ จีโน่เอางูอะไรเข้าบ้านมาลูก อย่ายุ่งกับเขา อย่า เดี๋ยวเขาฉกหัวนะ ไม่ ไม่กิน ไม่กิน อย่ายุ่งกับเขา ไป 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 จีโน่ไม่เอา จีโน่ no จีโน่ อยู่ให้ห่าง อยู่ให้ห่าง อุ๊ย ตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> เป็นงูไม่มีพิษนะคะ โอ้ย ตายละ ลูกหนุ่มไปเอามาจากไหนเนี่ย ฮะ แม่จะเอาไปปล่อยละ ตามมาทำไมเนี่ย ไปไหนก็ตาม เดินตามกันมาเป็นแถวเลย เลื้อยไหวเปล่า นานอีกตัวอันตรายอยู่ตรงนั้น เชอรี่ ไป เชอรี่อย่าทำเขานะลูก จ๋า เชอรี่อย่าทำน้องนะ เอวเอว เดินมาหาแม่เอง ไปแล้ว ไปแล้ว น่าจะบาดเจ็บไม่เท่าไหร่ เขาไม่ดุร้ายเลยนะ งูชนิดนี้นะคะ ก็เลยไม่กลัวนะ จับงูได้นะคะ งูไม่มีพิษ เราเข้าป่า เราต้องรู้ชนิดของงูที่นี่เนาะ อันไหนมีพิษไม่มีพิษ เชอรี่ ทำตัวน่ารักอีกแล้ว ปะ เข้าบ้านกันลูก ไปจีโน่ เจ้าตัวแสบ อดกินเลย กินหมดนะเนี่ย นก หนู งู จีโน่นี่กินทุกอย่างเลย เชอรี่นี่ไม่เอาเลยนะคะ เชอรี่ไม่กินเลย แม่เลี้ยงไม่ดีเหรอจีโน่ ให้อาหารไม่พอกินเหรอลูก หืม ตัวอ้วนขนาดนี้แล้วเนี่ย มันเป็นสัญชาตญาณของแมวเนาะ สัญชาตญาณนักล่าของพวกเขา